ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก
ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ชายก็ต้องฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ที่ช่องคุณชายโอ๊ต Channel ไปดูกันนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยน่าสนใจยังไง ไปกันเลย
อันนี้นะครับ
ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับทุกคน
เราจะไป เก็บผัก
เราจะพาทุกคนไปเข้าฐานอื่นๆเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปทำอะไรบ้างนะครับ
พริกเก็บกันนะครับ
รอชมครับผม
ใช่นะครับกับกิจกรรมปลูกต้นไม้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมพริกกะเหรี่ยง เก็บสีอะไรเนี่ย เก็บพริกกะเหรี่ยงนะครับ อ๋อเก็บพริกนะครับ จะได้สักเท่าไหร่ เขาให้เด็ดพริกนะครับผม เราคิดว่าเราเด็ดมากเพราะอะไรใช่ไหมเพราะเราเด็ด ทั้งสวน เด็ดมาก นี่คือพริกกะเหรี่ยงนะครับผมไม่ใช่พริกธรรมดานะไม่ต้องไปถึงเหนือนะครับผมที่ราชบุรีก็มีนะครับสามารถที่จะ มาเก็บพริกกะเหรี่ยงได้นะครับไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะเรา ทำตามกิจกรรมที่เราได้ นี่นะครับทุกคน และเราก็ได้ลูกเสาวรสมาด้วยนะครับข้างบนนี้แล้วเราก็ติดน้ำเสาวรสมาด้วยนะครับผมเป็นน้ำผลไม้สดสกัดเย็นคุณชายโอ๊ตนะครับที่เราติดมาของโลกบังเอิญมากเลยนะทุกคนเป็นเสาวรสสดที่เราใช้ทำน้ำผลไม้ที่มีเนื้อและมีเม็ดก็คือจากเสาวรสนี่เองนะครับ เสาวรสปลูกเอง กินเป็นไหมครับ กินไม่เป็นอันนี้คือลูกเสาวรส ลูกเสาวรส เนี่ยเด็ด ไหนเด็ดได้มาเยอะหรือยัง นี่น้องก็มาเด็ด พริกเก็บพริกเลียงเหมือนกันนะครับชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไร ชื่อน้องอะไร อัญชันอัญชันดอกไม้เหรอ อะไรนะ ชื่อ <laughs> อัญชันกี่ขวบแล้วครับ6 ขวบแล้วเรียนอยู่ปอะไรแล้วป.1มาจากที่ไหนครับ สาธิตศิวปกรณ์จังหวัดอะไร นครปฐมโอ้โหมาไกลมากกับใครครับวันนี้ อ๋อพ่อแม่โอ้โหหนูมาทำอะไรวันนี้ หนูมาทำอะไรเนี่ยรู้เปล่า อ๋อเก็บพริกนะครับผมนี่ bye bye กล้องนิดนึง bye bye นะ bye bye อันนี้น้องอัญชันใช่ไหม น้องอัญชันนะครับผม แล้วนี่นะครับผมเราจะมาปลูกต้นไม้กันนะครับปลูกมีอะไรบ้างครับ แล้วเมล็ดพันธุ์คือเมล็ดอะไรเอ่ย เมล็ดถั่วกับเมล็ดกระเจียวนะครับผมทำยังไงบ้างครับ ใส่ดินที่ก่อน นี่ก็เสร็จแล้วนะครับปลูกกระเจี๊ยบนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็น อีกอันนึงก็เป็นหรือว่า เป็นถั่วเหรอครับโอเคใส่เหมือนเดิมใช่ไหมครับใช่ครับเราก็ใส่ดินลงไปก่อนนะครับ และนี่นะครับก็คือพริกกะเหรี่ยงที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับผมที่เก็บแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะครับแล้วก็มีถั่วนะครับกับกระเจี๊ยบ ที่เราปลูกกลับบ้านได้เหมือนกันนะครับผมกิจกรรมนี้เดี๋ยวเราไปฐานต่อไปกันเลยครับว่าจะไปที่ไหนนะ นี่นะครับกิจกรรมต่อมาก็มาเก็บไข่นะครับผมเก็บไข่จากน้องไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กนะครับนี่ที่เขาเลี้ยงไว้เราก็จะ ไปเก็บไข่กันนะครับ กุ๊ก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 นี่ครับเราจะไปเก็บไข่กันนะ ซึ่งเขาให้แก้วมานะครับเราก็จะมาเก็บ เราก็จะมาเลือกเบอร์ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ครับก็คือไข่ที่เรามาเก็บสดๆนะครับผม จากกิจกรรมเก็บไข่นะครับ ซึ่งเราได้มานะครับผม1 2 3 4 5 6 3 4 5 6อันนี้6อันนี้3 4 5 6 7เก็บกัน <laughs> โอเคขอบคุณครับ
Wow.
ทุกคนครับกิจกรรมต่อมาครับผมเป็นการที่เราจะได้ขี่ม้าครับทุกคนซึ่งเราไม่เคยขี่มาก่อนเลยตื่นเต้นมากมาดูกันนะครับว่าเราขี่ออกมาแล้วจะเป็นยังไง
นะครับถือว่าคุ้มมาก500ในการมาในวันนี้ หนึ่งรอบ <laughs> โอ้โห โอ้โห ครั้งแรกของชีวิตนะปกติเขาดูแต่ในหนังขี่ม้า แต่ถ้าไม่มีคนพาขี่นี่ลำบากนะครับเพราะว่าเราอาจจะตกลงมาบาดเจ็บได้ หนึ่งรอบ ครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปภาพนิ่งก่อน กลับครับ
และเราก็ขี่วนไปแล้วหนึ่งรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน รอดปลอดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุอันตรายใดๆ ขอบคุณพี่ที่ดูแลมากนะครับ กิจกรรมต่อมา น้องแมวให้อาหารน้องแมวครับ ใครที่ชอบแมวหรือเป็นทาสแมว รับรองต้องชอบแน่นอน
อาณาจักรแมว ทาสแมวนะจะต้องชอบนะครับเพราะว่ามีการให้อาหารแมวด้วยตอนนี้หนึ่ง ไม่เอาเหรอจ๊ะไม่เอาเหรอจ๊ะอาจจะนี้อยากกินสิ กินไหม โอเค อาหารแมว
อยากจะบอกว่าโดยส่วนตัวนะครับ ผมไม่ค่อยเป็นคนที่อะไรกับแมวมากนะครับ เพราะผมจะชอบหมามากกว่า แต่พอได้มาให้อาหารน้องๆก็
มองกล้องด้วย
มันก็น่ารักดีนะ
ต้องมองกล้องด้วย
หน้ามันก็
กล้องด้วยอ่ะ
จะหลับ
ใคร
ตลอดเวลาเลย ก็ได้เพลิดเพลินดีครับ ได้ให้อาหารน้องก็มีความเพลิดเพลิน
กินไม่ให้จับ
ในมุมของ
กินไหมจะกินไหมกินไหม
เป็นทาสแมวไปอีกหนึ่ง
กินไหมฉันนอนอยู่ฉันนอนอยู่จะกินไหมล่ะฉันนอนอยู่ก็หิวเหมือนกันตื่นมาก็กินเลยรับของที่ระลึกกันนะครับทุกคน ก่อนที่เราจะกลับนะครับ ที่จะรับของที่ระลึกนะเราไปดูว่าเป็นอะไรนะครับ เฮ้ยตัวของข้าน่ารักมาก
นี่มันมีวานิลา อันนั้นวานิลาราสเบอร์รี่
น่ารักมากตัวนี้
เท่าไหร่ครับ อ่ะไปนั่งก่อน พักก่อน
รับของที่ระลึก
เฮ้ยนั่งกินไข่ไม่ได้เดี๋ยวไม่กด
ชาวอินคาประเทศเปรูนะคะเชื่อว่าขนน้องอัลปาก้าเนี่ยค่ะเป็นเครื่องรางนำโชค
อ๋อ ขนอัลปาก้าคนสีอะไรครับ
ใครกินอะไรอ่ะกินไม่ได้
สีขาว อ๋อ
จะบอกนะกาแฟ
เป็นเส้นใช่ไหม
ไม่เอา
นี่ไง
เอาสตรอเบอรี่
อ๋ออันนี้นะครับผมชาวเนปาลเชื่อว่าจะช่วยเรื่องของโชคลาภเหมือนกับดวงอะไรเงี้ยเสริม
เป็นเขาพกไว้เป็นเหมือนพระที่เราแบบพกไว้เวลามา
อ๋อโอเคนะครับใครที่มาก็รับได้ทุกคนใช่ไหมครับรับได้ทุกคนนะครับ และวันนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมที่อัลปาก้า จะบอกว่าครบมากเลยนะครับผมสำหรับ 500 บาทได้ทุกอย่างเลยนะครับผมและที่พิเศษก็คือได้ขี่ม้าด้วยนะครับ ก็ใครที่ ไม่มีโอกาสนะครับ ก็ สามารถมาได้ครับผมราชบุรีไม่ไกลจากกทม แนะนำเลยคุ้มมาก แล้วก็ได้เขาเรียกไงเราได้สัมผัสสัตว์ทุกชนิดหลายๆตัวอยู่ต่างประเทศ ซึ่งเราไม่มีโอกาสได้เห็นได้ง่าย ๆ ครับผมโอเค วันนี้เย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาที่พักแล้วก็ไปแวะชิลที่อื่น เดี๋ยวรอดูต่อไป EP หน้านะครับทริปราชบุรีโอเคครับบ๊ายบาย วันนี้ขอจบ
จะบอกว่าเรามีอีกกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่
ไปด้วยคลิป อาราปาก้า
รับรองว่าไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน